ยี่ อย่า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 กินไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อย่าไปเอาเนื้ออะไรมาเนื้อหมาปะเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะพี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้กลับมายัง อ่าบ้านยายปอบอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่วันนี้เนี่ยจะกลับมาเยี่ยมเยียนยายปอบทุกคนก็ไม่ได้กลับมาหลายวันละก็คือ รอบล่าสุดที่ผมมาเนี่ยก็คือไม่เจอยายนะทุกคนก็ประมาณ สามสี่วันแล้วมั้งผมกลับมาเนี่ยก็คือไม่เจอยายทุกคนผมก็เลย อ่าไม่เจอยายผมก็เลยอ่าแค่ทำอ่า ทำความสะอาดหน้าบ้านยายทุกคนกวาดมุ้งใบไม้หน้าบ้านยายนะเดี๋ยวรอบนี้เราจะกลับมาหายายกันดูดิว่ารอบเนี้ยเราเนี่ยจะเจอยายหรือเปล่านะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เจอยายปอบมา นานมากๆแล้วอ่าแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมยายสักเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาหายายนั่นดูดิว่ายายอยู่หรือเปล่าแล้วก็ยายเนี่ยสบายดีหรือเปล่าทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อก็อีกไม่ไกลแล้วตอนนี้ผมอยู่ทางเข้าหน้าบ้านยายปอบทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะก็นู่นนะครับผมหน้าบ้านยายปอบ อ่าก็เป็นบ้าน อ่าบอกว่าไงอ่ะเป็นบ้านร้างที่อ่า ในป่าเนี่ยมันมีบ้านอยู่หลังเดียวไง <coughs> ไป โหไฟไหม้นะแล้วก็ไม่กี่วันก่อนเนี่ยฝนมันได้ตกลงมาหน่อยนะคนก็น่าจะช่วยดับไฟไว้ได้พอสมควรนะแล้วก็ไม่รู้ว่า ฝนมันจะตกหรือเปล่าทุกคนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว สภาพอากาศเนี่ยมันรู้สึกมันครึ้มๆนะทุกคน ฟ้ามันครึ้มมาสองสามวันแล้วเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกสักทีนะ ถ้าตกก็ดีนะหญ้าแถวนี้มันจะได้ขึ้นหน่อยนะ เราถึงแล้วทุกคน โอ้ใบไม้ก็ยังร่วงอยู่นะแต่ว่า โล่งมาเยอะเลย เสียงอะไรไม่รู้ทุกคนผมได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวเราไว้ศาลตายายก่อนนะทุกคน ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราว่ากันนะ นี่นะครับส้มที่ผมได้นำมาเปลี่ยนนะทุกคน โอเคแต่ไม่เห็นเหมือนนี่ใครอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นรอบก่อนที่ผมเนี่ยได้เผาเอ้า ไม้กวาดไปไหนแล้ววะ ไม้กวาดไม่มีนะคนไปไหนแล้ววะ รอบก่อนผมวางไว้ตรงนี้นี่ หรือว่ายายเนี่ยลงมา อืมถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่ายายเนี่ยอาจจะลงมาที่บ้านนั้นเราก็อาจจะ หยิบไม้กวาดขึ้นไปนะแล้วก็มันก็ช่างแต่มันไม่ใช่ไม้กวาดผมอยู่ละ มันจะเป็นไม้กวาดยายก็ได้เพราะรอบก่อนที่ผมเผาผมเผาตรงนี้นะ นี่นะครับผมประมาณนี้ เพราะใต้ถุนบ้านเนี่ยผมมุดไม่ได้จริงๆนะทุกคนต้องขออภัยพี่ด้วยนะ อืม เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปอยู่ในป่ากันเผื่อว่ายายเนี่ยอาจจะอยู่แถวแม่น้ำนะทุกคน ยายครับ ยาย ยายอยู่เปล่า ไม่ได้เจอยาย จักรจันทร์บินทุกคนตกใจหมด ไม่เจอยายนะผม ผมก็ไม่เคยเข้าไปใน ตรงเนี้ยคือบอกพี่ก่อนนะ ว่าป่าแห่งเนี้ยไอ้ที่ตรงขึ้นไปตรงบ้านยายผมไม่ได้ไปนานมากแล้วก็คือ แล้วก็ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากทุกคนแล้วก็เดินไกลด้วย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะอืมไปสักเท่าไหร่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีไง จริงๆอ่ะผมเนี่ยไม่ได้เจอยายปอบขาวนานมากแล้ว ใจหนึ่งก็อยากจะไปเยี่ยมแกนะแต่ว่า ความรู้สึกผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมเคยไปที่นั่นแล้วว่าผมไม่ค่อยอยากจะไปสักเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีกับไอ้กระต๊อบหลังนั้นนะ ที่ยายปอบขาวอยู่อ่ะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะทุกคน อืมมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเลี้ยงเอาไว้อ่ะอยู่ใน บ้านหลังนั้นนะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะไป มันเหมือนมีร่องรอยของ อืมมีคนนั่งนะที่ว่า ตรงนี้มันออกหน่อยนึงอ่ะมันเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงเนี้ย ยายครับ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงเหมือนเอ้ยอะไรกันนะ มันมีคนเดินอยู่อะ โอเค ผมว่าถ้ายายอยู่จริงๆอะถ้าถ้ายายอยู่แถวนี้จริงๆนะยายก็น่าจะได้ยินเสียงผมนะทุกคน ผมว่าเราจะไม่ตามหายายว่ะเราจะไปรอยายที่บ้านกันเลยนะแต่เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงคนเดินจริงนะเมื่อกี้นะ ผมว่าวันนี้ยายน่าจะอยู่นะ ได้ยินเสียงข้างบนนั่นแหละมีคนเดินแล้วก็เมื่อกี้นะเหมือนมีอะไรผ่านผ่านตาผมหน่อยนึง อืม ก็เดี๋ยวเราไปรอที่บ้านกันเลยดีกว่า เพราะว่า เราเดินหาอย่างเงี้ยถ้ายายเขาไม่อยากให้เราเห็นตัวจริงๆนะ เราหายังไงก็หาไม่เจอนะทุกคน ก็น่าจะมีแค่วิธีเดียวนะทุกคนว่า เราน่าจะต้องรอ ที่บ้านนะก็ตอนนี้บ่ายโมงผม โอ้มีเวลาหลายชั่วโมงกว่าจะมืดอ่ะมีเวลาเยอะ ก็เดี๋ยวรอยาย เดี๋ยวรอยายที่บ้านดีกว่า ก็ระหว่างนั้นถ้า ยายไม่ออกมาจริงก็เดี๋ยวเราก็จะกวาดหน้าพุ่งหน้าบ้านให้ยายหน่อยนะ แต่สภาพบ้านเนี่ยมันเหมือนมันสะอาดขึ้นเปล่าไม่รู้นะทุกคนข้างบนบ้านอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยมาใบไม้เต็มเลยนะแต่เดี๋ยวนี้บ้านเนี่ยใบไม้ไม่มีเลย เดี๋ยวให้ทุกคนดู อ่าใบไม้น้อยมากทุกคน ก็คือรอบก่อนที่ผมมาผมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ใบไม้นะคือจะเกลื่อนบ้านเลยนะ มันเหมือนมีเออแล้วก็นี่อย่างนะคน บันไดเนี่ยมันเปลี่ยนที่นะตอนแรกผมวางไว้ตรงนี้ ใช่ปะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ประมาณมันเปลี่ยนที่แบบว่า ยายเนี่ยอาจจะกลับมา อย่างบ้านหลังนี้นะยายยังอยู่นะทุกคน คิดเอาไว้อย่างนั้นนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา นั่งรอคุณยายกันนะทุกคน อืมไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะคลิปนี้ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันนะก็ถ้าไม่เจอยายจริงๆก็คลิปนี้นะผมอาจจะไม่ได้ลงให้พี่ๆดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อเอานะเพราะมากี่รอบก็ไม่เจอยาย ก็ต้องมารอลุ้นๆกันถ้าไม่เจอยายจริงๆก็คลิปนี้คงจะไม่ได้ลงพี่ ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอมาประมาณอ่ากี่นาทีนะขอดูก่อนแป๊บนึง สิบห้าสิบประมาณสิบหกนาทีนะพี่ๆก็ นั่งรอโอ้โหข้างหลังกล้องผมนี่ขาวโพลนเลยนะก็คือกล้องไม่ค่อยดีนะทุกคนต้องขออภัยพี่ด้วย ก็คือจะว่าข้างหลังผมเนี่ยขาวไปหมดเลยนะ ตอนนี้เราอยู่บนสวรรค์ใช่ไหม ก็คือขาวไปหมดเลยตอนนี้เรานั่งรอคุณยายได้ประมาณสิบอ่าสิบหกนาทีละ ยังไม่เห็นวี่แววที่คุณยายจะออกมานะแต่เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงข้างในป่าทุกคน อืม เออ เหมือนผมจะเจอบางอย่างนะทุกคน แป๊บนึงนะเดี๋ยวพันกล้องหลังให้ทุกคนดู นู่นทุกคนผมเจอบางอย่างแล้ว อยู่ในฝั่งนู้นฝั่งนู้น ทุกคนเจอปะ ใช่ยายวะ น่าจะใช่ใช่วะ ผ้าถุงสีชมพูผมคิดว่าใช่นะทุกคน ตอนนี้เราเจอยายแล้วนะทุกคน หรือเปล่ายาย ใช่ยายปอบไหมครับ นู่นแกเดินมาละแกเดินมาละ นู่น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  เจอปะ นู่นนะเออใช่ยายทุกคน เราเจอยายแล้วนะทุกคน เฮ้ยทำไมแกห้อยย่ามมาด้วยวะ โอ้ยขอลุกให้ยายก่อนนะกระเป๋า ยายไปไหนมาครับ ยายไปไหนมาเนี่ย ขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อน โอ้ยยายขึ้นมาแล้วทุกคน ไม่ใช่ว่าอย่าอย่าพกย่ามมาด้วยวะ ดูดิ อุ้ยเสียง เสียงในป่ามันไม่ได้ไม่เยี่ยจะ อะไรในป่า ยายทอด อะไรอะ คุยว่าว่า เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ยายยายทำอะไรอะ อี ยาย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 กินไม่ได้ อุ้ยอื้อหือ อื้อหือ ยายกัดนิ้วผมดิ คุณ อะไรครับ ยายเรียกผมด้วยนะโหยายกัดนิ้วผมด้วย อะไรอะยาย เนื้ออะไรอะ อะไรวะเนี่ย ยายไปเอาเนื้ออะไรมาเนื้อหมาปะเนี่ย เฮ้ย อ๋อพี่ครับ ยายเนี่ยให้เนื้ออะไรผมมาไม่รู้นะ เหมือนจะให้ผมกินนะเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะพี่ พูดเล่นดูพี่ กินไม่ได้ยายยายยายกินไม่ได้ยาย แป๊บนึงยายแป๊บนึงยายยายวางวางวาง โอ้พี่พี่ดูดิ เนื้ออะไรวะ ยายไม่ใช่เนื้อหมาแน่นะ ใช่เนื้อหมาปะเนี่ย โอ้ยพี่ ยายไปเอาเนื้ออะไรมาวะเนี่ยออกมาจากป่าเลยนะ ถ้ามันดูดิทุกคนมันเนื้อมันเยอะมากเลยนะ ไม่น่าจะใช่เนื้อ พวกกระลุงกระลอกนะผมว่า โอ้โห เอางี้ยายอย่ากินไม่ได้นะอย่าเพิ่งกินนะผมเมื่อกี้ผมไม่ค่อยกล้าห้ามยายเท่าไหร่นะ ยายกัดนิ้วผมไปทิ้งละ ดูดิพี่ เดี๋ยวปะ อืมเดี๋ยวผมเอางี้ ยายมีแต่โอ้ยมีแต่แกงด้วย ยายเดี๋ยวผมจะทำให้มันสุกก่อนแล้วยายค่อยกินได้ปะ โอเคยายอนุญาตนะเดี๋ยวแป๊บนึง ยายออกห่างหน่อยได้ปะผมกลัวว่ะ ออกห่างก่อนเดี๋ยวเราเก็บเก็บข้าวย่างมาดีกว่า ยายยืนละ ยายแป๊บนึงแป๊บนึงนะยายอย่าทำอะไรผมนะผมมาดีนะจำผมได้เปล่า เดี๋ยวจำผมได้เปล่า เนื้ออะไรไม่รู้พี่ดูดิ ไม่ใช่เนื้อหมาโอ้โหพี่ดู นี่เคี้ยวมันหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเคี้ยวของมันเลยอะทุกคนดูดิ เหมือนเป็นฟันของมันเลยนะ โอ้เอากลับเข้าก่อน เอาเข้าย่ามไปก่อน ยายยายโอ้โหยายจ้องเขม็งเลยวะ แป๊บนึง ผมแล้วยายใส่ย่ามมาแบบนี้เลยนะทุกคน แป๊บนึงเออเก็บไว้ก่อนนะผมผมเก็บไว้ก่อนนะผมเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยว จะทำให้มันสุกแล้วก็เดี๋ยวให้ยายกินนะผม เอาไกลๆก่อนเดี๋ยวยายกินของดิบอีกแป๊บนึงเอาห่างก่อน ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา ทำการย่างไอ้เนื้อปลาร้าเนี่ย ให้ยายกินนะไม่รู้ว่า มันคือเนื้ออะไรนะแต่ว่า รู้สึกว่ายายเนี่ยได้มาเยอะเลยนะ ดูดิยายเหมือนไม่พอใจเลยทุกคน ยายฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ย ยายคนนั้นจะฟังผมรู้เรื่องนะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยพูดแต่ว่าพูดน้อยมาก เดี๋ยวเราจะมาทำการย่างให้ยายกินทุกคน เพราะว่าไอ้ของสดๆแบบนี้มันกินไม่ค่อยดีนะแล้วก็ เนื้อหมาแบบว่าเนี้ย ไม่รู้เป็นเนื้อหมาเนื้อแมวหรือว่าเนื้ออะไรนะทุกคน เนี่ยดูดิโอ้โหมันเต็มเลยทุกคน เนื้ออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะทำการย่างให้ยายกินดีกว่า เพราะว่ากินสดๆแบบนี้อันตรายมากนะทุกคน ก็โอเคพี่ๆตอนนี้เราก็ได้ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ยายปอบก็นั่งนู่นนะก็นั่งงอคุ้งงอเข่า เหมือนว่าจะห่วงเนื้อไงไม่รู้นะผมแย่งเนื้อเขามานะ ก็สาเหตุที่ผมแย่งเนื้อเขามาก็คือ อ่าไม่อยากเขากินอ่าไม่อยากเขากินดิบนะทุกคนเขาเมื่อกี้เหมือนจะกินดิบนะแล้วก็ พยายามจะ แย่งเนี่ยไอเนื้อเนี่ยไปจากผมด้วย เป็นจริงเป็นเนื้อของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาเขาล่ามาได้ก็เป็นของเขาทุกคนแต่ว่ามันเป็นเนื้อดิบอะทุกคนดูดิไม่รู้เป็นเนื้อหมาหรือเนื้อแมวนะ เยอะมากเลยทุกคนดิโอ้โหมันที่แบบดูดิ อืม ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรทุกคนแต่ว่ากินดิบไม่ได้ทุกคนเราใส่ยามอะไรมาเงี้ยทุกคนดูดิ ก็คือเขาอยู่ในป่าในเขาเขาคงไม่รู้จักไอ้พวกอะไรนะ เขาก็กินตามมีตามเกิดนะแต่เดี๋ยวเราจะย่างให้เขานะทุกคน โอ้โห หืมกลิ่นโคตรคาวเลยทุกคน กลิ่นนี้เหมือนคาวมากนะ คือไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะทุกคน แต่ตัวมันไม่ใหญ่มากผมดูสภาพเนี่ยตัวมันกลางๆนะทุกคน ตัวมันไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากจะบอกว่าเป็นกระรอกก็คิดว่าไม่น่าใช่นะทุกคน จะบอกว่าเป็นหมาถ้าเป็นแมวนี้มีสิทธิ์นะทุกคน ถ้าเป็นเนื้อแมวเนื้อหมาเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์อยู่ อืมเดี๋ยวเรามาทำการย่างให้ยายดีกว่าดูดิ โอ้ยายนี่คือแบบ เหมือนจะหิวนะทุกคน ก็ถึงผมบอกตอนแรกทุกคนว่าผมได้ยินเสียงก็คือได้ยินจริงๆนะ แล้วก็ร่องรอยมันมีร่องรอยด้วยทุกคนร่องรอยเหมือนว่ายายยังอยู่ที่นี่นะ ก็เลยคิดว่ายายนั้นน่าจะอยู่แต่ก็อยู่จริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะมา นั่งย่างไอ้เนื้อปริศนาเนี่ยให้ยายกินนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ายายจะชอบหรือเปล่าของสุกเนี่ย อืมเอ้ยโอ้ย ยายรอได้ไหมครับ รอก่อนนะ นิ่งกิ๊บเลยเหมือนว่าจะน้อยใจนะผมแย่งเนื้อเขามานะ ยายผมไม่ได้มากินเองนะผมย่างให้ยายนะผมยายกินดิบไม่ได้นะครับผม โอ้ยดูดิ อืม โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพ <coughs> เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มันใกล้สุกด้วยทุกคน ตอนนี้ผมก็ระแวงหลังกันนะยายเนี่ย อ่าตอนนี้กำลังนั่งงอเข่าเออนั่งแบบนี้อยู่นะกลัวว่าอยู่เขาโดดใส่ผมเนี่ยชิบหายนะ เดี๋ยวเรามานั่งย่างเอ้ยไฟไหม้แป๊บนึงขอดับไฟก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้อ่าไอเนื้อปริศนาของเราเนี่ยก็น่าจะสุกแล้วนะทุกคน นี่ยายเนี่ยนั่งรอจดจ่อนั่งรอมากเลยนะก็คือมันจะได้กินนะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ระหว่างย่างอยู่ยายเขาเนี่ยลุกขึ้นมารอบนึงนะแต่ผมบอกให้ยายไปนั่งนะยายเขาเลยยอมไปนั่งทุกคน ตอนนี้เนื้อไอปริศนาของเราเนี่ยก็สุกแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะ มาทำการให้ยายกินอุ้ยร้อนร้อนร้อน ยายสุกแล้วนะ เอ้ยเอาย่ามยายไปหน่อยคืนยาย ยายสุกแล้ว ยายหิวไหมครับ ยายเขาไม่พูดแปลกมากเลยน้อยมากนะยายเขาแทบจะไม่พูดเลยนะ ตั้งแต่ผมรู้จักยายมายายเขาพูดแค่ครั้งสองครั้งเองนะ โอ้นี่ยาย ยายครับ หอมๆเลยนี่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  ผมไม่หวังผมย่างว่ะเดินเลอะ ขอยายนะยาย กินได้ปูอุ้ยหอมมากทุกคน เนื้อหมานี่หอมจริงเลยเชียว <laughs> พูดเล่นทุกคนไม่รู้ใช้เนื้อหมาปะ อืม ไหนลองยายยายลองกินดู ยายเขาจ้องแล้วนะ อืม อืมอืมอืมเป็นไงยายฝีมือผม ฝีมือกันย่างผม โอ้ยาย กินมุมมามากเลยยาย อืมอร่อยน่าจะอร่อย โหเห็นยายกินแล้วหิวเลยทุกคน อยากกินบ้างแต่ไม่รู้เป็นเนื้ออะไร มันมันทั้งนั้นเลยนะทุกคน ดูยายกินใหญ่เลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราลองให้ยายกินกัน ยายกินใหญ่เลยนะ ถ้าจะอร่อยวะทุกคน ผมนี่กลืนน้ำลายเลยนะ อืมยายผมอยากกินมั่งได้ป่ะ เดี๋ยวลองขอยายกินดู มันน่ากินอยู่นะทุกคนไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะ ยายผมขอกินสักชิ้นได้ไหม ยายบอกได้นะ เดี๋ยวขอกินดูก่อน เอากินอะไรดีวะ กินไม่มีกระดูกแล้วนะ อืมกินไม่กินไม่เยอะ นี่นะ ก็นี่นะผม เนื้อหมาทุกคน ใช่เปล่าเนื้อแมวก็ได้อะ ก็พูดเล่นนะผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะแต่ว่ามันคล้ายๆพวกอ่าสัตว์บางอย่างที่มันมีขนาดกลางๆแล้วคนไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะแล้วก็ยายเขาเนี่ยน่าจะไปหาได้มาจากป่านะทุกคนเป็นชิ้นเนื้อไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะเดี๋ยวเราจะลองกินดูทุกคน อืม คนเนื้ออะไรวะเนี่ย ไป อืม กลิ่นโคตรแรงนะคนเนื้ออะไรไม่รู้สาบจัดเลยอะ เนื้อสาบมาก อือหือ อยากกินไปได้ไงวะ กลิ่นมันก็หอมอยู่เลยแต่ว่าพอกินเข้าไปนะทุกคน กลิ่นคือแบบตีขึ้นจมูกเลยนะ เนื้ออะไรไม่รู้ทุกคนซาบมากเลยอะ แต่ยายกินอร่อยมากเลย อืมเอาเถอะยายผมไม่ไหวละโอเคเดี๋ยวปล่อยให้ยายกินไปแล้วทุกคนผม ขอนั่งดูยายเงียบๆดีกว่า ก็ทุกคนตอนนี้ยายก็กำลังกินอยู่เลยนะก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ <coughs> เหมือนจะอร่อยมากเลยนะ เห็นแกกินแล้วดูสุกน่าอร่อยมากแต่ผมลองกินดูแล้วไม่ไหวจริงๆทุกคน เมื่อกี้ผมอ้วกไปรอบหนึ่ง ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะปล่อยให้ยายเนี่ยกินไปเรื่อยนะแล้วก็ ส่วนผมเนี่ยก็จะขอเดินทางกลับอ่าบ้านก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็ อืมประมาณบ่ายสามจะสี่โมงละเดี๋ยวให้ยายกินไปเรื่อยนะแต่แล้วก็เมื่อกี้นะลองพยายามคุยกับยายแล้วว่าอ่า เราเนี่ยผมเนี่ยจะกลับบ้านก่อนนะก็เดี๋ยวว่างๆเลยจะมาเที่ยวหายายใหม่ แล้วก็อ่า เรียกว่าไงอะ ไอเนื้อเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะเมื่อกี้ผมกินแล้วผมรีบคายทิ้งเลย กลิ่นมันเหม็นสาบมากๆเลยคน ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะลองกิน มันติดปากอยู่เลยนะ อืมเมื่อกี้อ้วกไปรอบหนึ่งก็คือ มันก็แล้วแต่ความชอบของคนทุกคนก็ยายเขาคงจะอร่อยของเขาแหละแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวใจ ของพวกนี้นะอืม ก็โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนก็ขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ผมด้วยนะทุกคนก็ขอจบคลิปแล้วก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน